จะยิงกูหรือเปล่า
Hello, this is Morse Mutual Insurance.
ว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ยกูตีชิบหายเลย นาวาอากาศเอก Jay Ra My นะ เตรียมตัวขึ้นบินนะ ไปครับ เรียกศูนย์เรียกศูนย์ขออนุญาตทำการออกบินอัลฟา ขออนุญาตทำการออกบินที่สนามบิน แล้วเราจะต้อง take off แบบอย่างนี้นะฮะไป ไปครับ เราจะไปล้างแค้นเรา เฮ้ยทำไมหมอกมันเยอะอย่างนี้ล่ะเนี่ย มันจะมองเห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้แย่ละ แย่ละ ผมจะมองเห็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยก่อนอื่นผมจะต้องเป็นโหมด stealth ไปก่อนนะไอ้โหมด stealth เฮ้ เก็บเราจะเป็นโหมด stealth ไปก่อนนะเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะ ไปไหนกันหมดแล้วนะพวกเองเนี่ย โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมากเซิร์ฟนี้ มาเดี๋ยวผมจะต้องลดเพดานลงไปหน่อย เพื่อทำการโจมตีนะ ไป มา เตรียมอาวุธนะฮะ เราจะทำการโจมตีภาคพื้นดินละ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีในน่านฟ้าแล้วนะ โอ้ย เฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้คิดซะว่าไม่มีใครเห็นนะ จะยิงกูไหม จะยิงกูหรือเปล่า
Hello, this is Morse Mutual Insurance.
ว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ยกูตีชิบหายเลย กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นใครอ่ะ กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นใครอ่ะ กูไม่ไหวละ กูไม่รู้หรอกมึงเป็นใครอ่ะกูไม่ไหวละ กูเกรียนแตกละมา นี่ไงผมเจอตัวมันแล้วมาไอ้นี่แหละมา กูขอระบายความใคร่ใส่มึงหน่อยนะ ไอ้เชี่ยนี่ยิงหัวกูดังแป๊ะเลย
Insurance.
ตายซะ อย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกนะมันเปิด God Mode อะ อ่ะเชี่ยออกไปแล้ว โอเค ออกไปแล้วก็ช่างปะไรนะไม่สนใจแล้ว อ้าวเชี่ยเชื้อเจ้าเหรอ เอาละรีบชิ่งก่อนเร็ว ก่อนที่จะตาย เฮ้ยอะไรนะ อะไรแวบๆอะไรแวบๆรถบินได้เหรอ บ๊ายบาย <laughs> รถบินได้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะ อ้าวตายเอง เออ อะไรนะ เฮ้ยอะไรนะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเอ้ยมันทิ้งเอ้ย เอ้ยชื่ออะไรนะ <laughs> ไอ้เหี้ยถึก มึงถึกเหรอ ถึกเหรอโอ้ย โอ้โหยังจะโดนอีก เฮ้ยเชี่ยใครยิงวะ โอ้ย แม่งเอ้ยเจอ sniper อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึง อะไรมึง จะทำอะไรกู จะทำอะไรกูตอนนี้กูเป็นแบทแมน เอ้ยโอ้ย ข้าคือความเร็วไปแล้วบิน โอ้ย <coughs> แบ็คแมนมาขี่รถอย่างนี้จริงมันอะ แต่ผมจะบินไปหามันนะดูนะดูนะ3 2 1ไป มาแล้วจ้าเพื่อนกู ไปบินไป แบ็คแมน เป็นทั้งแบทโมบิล แล้วก็เป็นทั้งเครื่องบิน ลอยละเลี้ยวเลย มันจะถึงไหมเนี่ยมัวแต่ทำอย่างเงี้ย ตับตายเลย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยคุณหนีก่อน มันจะหนีไปไหน มันหนีไปนู่นแล้ว เอ้ยเราสู้มันยากว่ะเราไปที่อื่นดีกว่า สวัสดีเพื่อน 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 เซอร์ไพรส์ motherfucker เฮ้ยเชี่ยข้างนอกมีใครวะ อย่าบอกกูต้องสู้มึงแล้วนะ มาไอ้หนุ่ม อ๋อไปไหนของมันละ โอ้ยใครเหยียบไปจีใส่กูวะ เดี๋ยวมันจะมีตัวที่อยู่บนตึกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองใช้ sniper ส่องไปดูนะ อ๋อนี่ไงไอเวนี่หรือเปล่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ เอ๊ะมันอยู่ไหนนะไอตัวหนึ่งอะ แต่ข้างล่างเรานี่ มันเรียกอันนี้มาเลยอะมันเรียกชุดเกราะมา บรรลัยมากครับตอนนี้ ดูจำนวนคนในเซิร์ฟไม่ได้แล้วตอนนี้ เอ้ย เอ้ยเกม crash เหรอ เอ้ยแย่ละเกม crash โอ้โห พระเจ้าทรงโกรธเกรี้ยวแล้วนะฮะงั้นก็ขอจบ episode นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ